3 สัญญาณนะคะที่บอกว่าเขาคนนั้นนะคะอยากเปลี่ยนสถานะจากคนรู้จักมาเป็นคนรู้ใจของคุณนั่นเองค่ะก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามและกดใจให้กับเอมด้วยนะคะวิธีสังเกต ง่ายๆสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงประเภทนี้นะคะสำหรับกรณีบางคนอาจจะอยู่ในสถานะแค่เพื่อน ยังไม่ก้าว step ฐานะข้ามเป็นมากกว่านั้นหรืออาจจะมี something แต่ว่ายังแค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆ สังเกตได้ข้อหนึ่งเลยคือ เขาน่ะ จะจำ ทุกเรื่องราวหรือเรื่องราวสำคัญสำคัญเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวคุณได้ ไม่มีใครนะคะที่อยากจะไปใส่ใจเรื่องใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้พิเศษในชีวิตเขาขนาดนั้นไม่มีใครจดจำค่ะ คือจะรู้วันเกิดคนนั้นคนนี้อ๋อ Facebook เด้งขึ้นมาแต่เขาคนนี้นะคะต่อให้จะไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook พอถึงวันเกิด จำได้ ทักแชทหาเลย หรือบางคนนะคะหนักกว่านั้นคือทุกๆข้อความที่คุณเคยแชทคุยกับเขาทุกๆประโยคที่คุณเคยถามกับเขาเขาไม่เคยลบข้อความเลย เวลาที่คุณทวนถามซ้ำประโยคเดิมหรือเวลาที่คุณเคยพูดอะไรไปเขาอาจจะกดจุดไข่ปลาติ้งตอบกลับส่งมาหาคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะ ข้อที่2คือ เขาเริ่มที่อยากจะให้คุณนะคะพัฒนาตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีแฟนต่างชาติเขาก็อยากจะส่งเสริมคุณนะคะให้เชี่ยวชาญในทักษะด้านภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้คุยและสื่อสารกันให้รู้เรื่องมากขึ้นเพราะเขาก็อยากเรียนรู้จากคุณมากขึ้นฉะนั้นจึงอยากให้คุณพัฒนาเพื่อที่จะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่องเช่นกันค่ะข้อที่3นะคะถึงจะยุ่งจะบิซซี่แค่ไหน ก็มีเวลาให้คุณหรือตอบแชทกับคุณได้เสมอ การยุ่งนะคะ ถ้าเขามีเวลาคุยกับคุณแต่สถานะยังไม่ได้ชัดเจนไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยถือว่าเขาอะ คิดกับคุณหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ เขายอมลงทุนเวลาถึงแม้เขาจะยุ่งเขาก็ยังแชทหาคุยกับคุณหรือไม่ก็ตอบว่าเขายุ่งแล้วก็อาจจะค่อยๆทยอยพิมพ์ข้อความมานั่นหมายความว่าเขาให้ความสนใจคุณและคุณก็คือคนที่พิเศษสำหรับเขาที่เขากำลังดูอยู่